สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพามาขุดสมุนไพรจ้ะ มา ขุดต้นยอทาม หรือว่ายอทุ่งครับ ยอทุ่ง
หรือว่าขมิ้นเครือเด้อพี่น้อง
หรือว่าเขาขมิ้นเครือครับ
เอาต้นนี้ติเสียดายเด้อมันคือโดกแท้มาดาม
งามงาม สวยงามยังมียังมีเยอะจ้ะ
เอาต้นอื่นบ่ บ่
ดูต้นมันของของมันพี่น้อง
ลูกนี้อันต้นนี้หมากมันหลายแหมปล่อยให้มันออกลูกแม่นหยัง
มากมัน จ้ะมากมันหลาย
เสียดายเอาต้นอื่นที่มันบ่มีหมาก
จ้ะต้นอื่นเนาะ
นี่นี่ต้นนี้น่าจะขุดง่ายนี่
จ้ะพี่น้อง
อืม
แล้วออกดอก เอารากมันเลยเนาะ เป็นยาบำรุงบำรุงกำลังท่านชายเลยพี่น้องเด้อ แล้วก็ เป็นยาสมานแผลในกระเพาะครับ
สูตรนี้เป็นสูตรหมอยาพื้นเมืองนครพนมเราเด้อพี่น้องเด้อ หมอยาพื้น หมอยาโบราณน่ะ สูตรของนครพนมโดยเฉพาะเลย
เอารากเอาต้นด้วยใช่ไหม
เอาแต่รากจ้ะ
แต่ราก ยอทามครับพี่น้องครับ
ยอทามหรือว่ายอทุ่งหรือว่าขมิ้นเครือ
ยอทุ่งหรือว่ายอทาม
ความเหลืองนี่โอ้ยอย่าให้ว่า เหลืองคือขมิ้นเลย
จ้า
อ้ายมันขาดได้หรอมันดะ
ไอ้พี่น้อง
ขุดเอาเด้ขุดเอาเด้เสียดาย
โอ้โห ขาดเอาต้นเขาไว้เนาะ
อืม
โอ้ยพูดอะเหลืองปานขมิ้นพี่น้องความเหลืองงาม
เอาต้นไว้ต้นไว้เอาแต่ราก
เดี๋ยวฝังไว้อีกครั้งหนึ่งเนาะเอารากเขากันนะ
อืม เลิกซ้ำใดแฮ่งดี ขี้ดินขุดยากบ่
ดินทามจ้ะ ยอทุ่งหรือยอทามดินทามดินเหนียว เขาไม่ใช่ดินทราย
มันสิคืนอยู่ดอกเนาะ
จ้ะคือรากครับไว้
เบิ่งแหมความเหลือง
เขากระตา
เหลืองคือขี้เหม็น เอาไปดองเหล้าเด้อนี่ ไปต้มก็ได้ดองเหล้าก็ได้ ของดีของแพงของหายาก
เหลืองปั่นขมิ้นพี่น้อง
มีเฉพาะทาม
จ้ะ
นครพนมบึงกาฬ
ไว้เขาตะกร้าเจ้าของ
มุกดาหาร <laughs>
ดินท่ามพี่น้องขุดยาก
อือฮึ
โอ้ยลึกเด้อ
เหลืองจนติดเสียม หากง่ายเด้อ
อุณหความเหลืองของเขา
ต้น
ขมิ้นขมิ้นยังกับคุณหมอ
ขมิ้นเครือ
เอาให้คุณหมอดึงข้ามขุดบ่ไหวด้วยเนี่ย ดึงบ่
ดึงดึงรถ เสียดายเด้โอ้เสียดาย
จ้าพี่น้องดูล่ะอุ้ย
โอ้เสียดายเสียดาย
เอาปลูกไว้อีกอันนึงจ้ะ
อืมปลูกไว้
ยังมีรากอยู่จ้ะ
อ๋อหากมันไงพี่ติ๊ก ลูกค้าสั่งเด้อพี่น้อง ก็เลยได้มาเก็บ ไปไปกันต่อจ้ะ แล้วต้นนี้มันมีหม้องขุดง่ายๆเด้อพี่ติ๊กเด้อ
มันจะพูดไม่ง่ายเพราะฝนไม่ตก
ดิน <laughs> ดินแก่นหลายก็มันสิยากเดะ
นี่จ้ะพี่น้อง
มันสิบ่รากน้อยบ่ต้นน้อยน้อย มันสิคุ้มบ่กับการขุด หาเบิ่งอีก
ต้นเดียวนี่เหรอมันจะขุดยาก เป็นหนักได้หลายด้วยเหรอ
เสียดาย มาทางเพจพี่ติ๊กมีอยู่พุ่น
ก็เป็นยังไงถึงจะขุดยากนิดนึง
อืมอืม โอ้เป็นตาแก่นให้
เบื้องผลของเขาพี่น้อง ผลเขาก็คือต้นยอแหละครับพี่น้องครับผลของเขาครับ
คือลูกยอ
ยอทามหรือว่ายอทุ่งครับ เป็นยาบำรุงกำลังท่านชายเด้อ
ดินแก่น <laughs> สรุปนี่หน้าหน้าฝนบ่คือหน้าร้อน
หน้าฝนจ้ะแต่ฝนบ่ตก
รากบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
บ่ใหญ่ปานไหนจ้ะ เอาหลายอยู่บ่คุณหมอ
ลูกค้าสั่งสามคน
สามคนพูน
<laughs> เออ
ตายแล้ว ขุดไว้บ่
สลับกันขุด
จ้ะ
ไปเบิ่งทางอื่นนำก็ได้ อันนี้มันแก่นโพด ทางดินนุ่มๆมันก็มีอยู่ เมื่อวานข้อยขุด เมื่อวานข้อยขุดสี่รากข้อยก็สิเป็นลมแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย my god
<laughs>
ดินแข็ง จ้าพี่น้อง ครับ
สับออกแล้วพี่ติ๊กสับออกแล้วปลูกไว้คือเก่านะ
เดี๋ยวก็แตกออกมาอีกครับ เหลืองงามขนาด
ขมิ้นเครือหอมนำ
หอม
ขมิ้นเครือเนี่ย เบิ่งความเหลืองความหอม ฝนจะตกอยู่ดอก คาดว่า
ฝนจะตกวันนี้แหละ
ฟ้าร้องบึ้มๆอยู่ มาจ้ะมาขุดต่อพี่น้อง
อันนี้คือต้นหมาด้วยนี่
ใช่
นี่คือต้นหมาเบิ่งดูมึงดู
ยอยอ
โมแมนโมแมนโมแมน
ยอหั่นแหละ
เอออันเดียวกันเนาะ
เออ
ยอทามครับ ใหญ่เป็นยาสมานแผลในกระเพาะอาหาร
ครับ
แล้วก็
บำรุงทางเพศ
บำรุงท่านเพศท่านชายพี่น้องครับ
โอ้
อ๋อสองสามตัวมัน เขาบ่ตายครับ เพราะว่าไหล
อืม
รากเขาเป็นไหลครับ
ไล่ไปหากันเนาะ
เขาอ่าเขาแตกออกมาจากรากของเขาครับบ่สูญพันธุ์ครับ
เกดให้กินขี้ตม
นครพนมมีหลายครับนครพนมบึงกาฬครับ
เกดเกดยับออกแม่ มันสิถึกเสียม
โอ้ยดินท่ามพี่น้องเลย ฮะ
เสียดาย ว่าเดินบ่ได้จะจำโพด <laughs> อ๋อ สวย สามหักแล้วเศร้าแหบๆแล้ว
เขาแหบ อ้าย
มันหากเดียวกันบ่
เหลืองงามขนาดเลย
หากเดียวกันบ่โอ้โห
โอ้ยคุณอะความเหลืองติดดินมาพี่น้อง
ขี้เหม็นเครือ
โอ้ยหาเขาไรเขาแตกหรอก
อืม เกือบใส่หน้าผากข่อย อืม
เป็นฝอยไม่ได้เป็นฝอย ไม่ไหวแล้ว จ้าขมิ้นเครือพี่น้องเหลืองงามหอม
พี่ติ๊กหาวิธีตัดดูตัดแบบอย่าจำแล้วฝังไว้ หักเลยก็ได้เจ้า
เขาไม่ตายเขาไม่ตายแล้วเกิดขึ้นมาใหม่จ้า จ้า เดี๋ยวเขาแตกรากขึ้นมาใหม่ครับ
โอ้โห อ๋อความ
ยังมีอีกจ้ะ
ความเหลือง ก็จะได้ให้ผู้ละหน่อยเด้อลูกค้าก็ได้ มันขุดยาก หายากนำ ยากบ่พี่ติ๊กจะว่าหา
ก็มีมีเยอะอยู่นะครับ
มีอยู่ทั่วไป แต่มันก็
แต่ ขุดลำบากครับ
ขุดยาก หาง่ายบ่
ได้ได้ ลูกเกดเป็นอย่างคือเซลหามหาบแท้
มันร้อน
ยังซื้อแลนซื้อกระดาษ
เกด ขาดมายังร้อน หือ เครือนี่แฮ่งเหลือง
ดินทาม ปลาบุงปลาทามครับ
<gasps> เสียดาย
เดี๋ยวติดเขา เดี๋ยวต้นเขาขึ้นมาใหม่ครับพี่น้องครับ
สับจำนี้เด้อ เสียดายเสียดายจำนี้เนาะ
จ้า
อ้อ
เหลืองงามพุ่นอ่ะ
โอ้โห ดูนะ
ความเหลืองความงามหอม เอาไปดองเหล้าขาวเด้อพี่น้องเด้อ บำรุงกำลังทางเพศครับ
นี่ พี่ติ๊กก็สิกิน <laughs>
จ้าพี่น้องเมื่อนี้ก็พามาขุดต้น
ยอทาม
ยอทามหรือว่ายอทุ่งครับ สรรพคุณก็เป็นยาบำรุงกำลังเพศท่านชายและก็ เป็นยาสมานแผลในกระเพาะอาหารครับ เมื่อนี้ก็ กด ช่วยกดติดตามให้ในพี่น้องเด้อช่วยกดกระดิ่งให้นะครับพี่น้องครับเมื่อนี้สวัสดีครับ